วิธีทำทุกวันให้มีความสุข เราตื่นขึ้นมาเรามีลมหายใจ พอเรารู้สึกตัวหายใจครั้งแรกเราก็มีความสุขแล้วล่ะค่ะที่เราได้มีโอกาสได้ตื่นขึ้นมาเห็นโลกใหม่นะคะให้คิดว่าเพื่อนๆโชคดีมากที่สุดแล้วค่ะที่เราตื่นขึ้นมาแล้วเรายังมีลมหายใจอยู่นะคะสิ่งแรกตื่นขึ้นมากับสิ่งที่ดีๆขณะที่เราลืมตาค่ะให้เราคิดแต่สิ่งที่ดีๆนะคะเพราะว่าถ้าเราคิดตั้งแต่ลืมตาครั้งแรกแล้วมันก็จะดีทั้งวันค่ะจนกว่าจะไปเข้านอนเพราะว่าความคิดมันจะทำให้เราดำเนินชีวิตตามที่เราต้องการในแต่ละวันตื่นขึ้นมาอากาศดีแต่งตัวสวยเดินทางไปทำงานเห็นสิ่งสวยๆงามๆแม้กระทั่งเกาะกลางถนนยังมีดอกไม้สวยเลยนะคะไปตลอดทางพอไปถึงเจอคนที่ทำงานก็มีแต่รอยยิ้มคนอื่นไม่ยิ้มก็ไม่เป็นไรแต่เรานี้มีรอยยิ้มให้ตัวเราเองแล้วก็มีรอยยิ้มให้กับทุกคนนะคะทำงานไปเราก็มีความสุขไปนะคะนี่แหละค่ะทำให้เราไม่ต้องไปกังวลอะไรใดๆทั้งสิ้นทุกอย่างมันจะราบรื่นไปทั้งวันถ้าเราตื่นขึ้นมาพบแต่สิ่งที่ดีๆนะคะสิ่งที่สองสิ่งแวดล้อมเราจัดสิ่งแวดล้อมใหม่ได้ค่ะโต๊ะทำงานรกๆก็ทิ้งมันไปห้องทำงานรกๆก็ทิ้งไปนะคะลองเอาออกให้หมดโต๊ะให้มันสะอาดสะอ้านไม่มีอะไรเหลือเลยลองดูนะคะลองทำดูแล้วเราค่อยๆวางสิ่งที่เราชอบไปใหม่เราก็จะเจอมุมห้องที่สวยงามน่าอยู่สดชื่นสดใสมากขึ้นเพื่อนๆลองดูบางคนก็อาจจะเอาต้นไม้มาปลูกเอาดอกไม้มาจัดแจกันทำฉากใหม่มุมใหม่มุมโปรดไว้อ่านหนังสือไว้ทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆแค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะขณะที่เราทำงานไปเราก็เห็นสิ่งที่เราทำด้วยมือของเราเองเราก็จะปลื้มอกปลื้มใจมีความสุขทั้งวันค่ะสุดท้ายแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่นการที่เราได้ช่วยเหลือคนอื่นนี้ก็คือความสุขที่แท้จริงแล้วก็ยั่งยืนการเป็นผู้ให้จะเป็นความสุขที่แท้จริงลองให้คนอื่นให้เยอะๆให้โดยที่จิตใจไม่มีความรู้สึกหวงแหนขณะที่เราให้นี่แหละค่ะแล้วก็ให้ไปแบบไม่คิดที่จะหวังอะไรตอบแทนกลับมานั่นแหละค่ะคือความสุขที่แท้จริงแต่ถ้าเราให้ไปแต่ในใจยังคิดเดี๋ยวฉันจะเอาคืนเดี๋ยวเขาจะเอากลับมาให้เราอย่างนี้ไม่มีความสุขที่แท้จริงค่ะเราต้องฝึกตัวเราเองใหม่ให้แบบไม่มีความรู้สึกหวงแหนเลยนั่นแหละค่ะคือความสุขที่แท้จริงให้ไปเหอะให้สิ่งเล็กๆน้อยๆให้รอยยิ้มแบ่งปันไป นะคะ Dr.Darling ก็ให้ความรู้เพื่อนๆ ให้ความรู้ลูกศิษย์ก็มีความสุขไป เขาอาจจะไม่เข้าใจหรอกว่าเราต้องการอะไร แต่ตัวเราอะเราให้เรามีความสุข การที่เราเกิดมาแล้วเราเป็นผู้รับอย่างเดียว ไม่ใช่เป็นผู้ให้ มันก็ไม่ใช่เป็นคนที่สมบูรณ์ เกิดมาเป็นผู้ให้อย่างเดียว แต่ไม่เป็นผู้รับ รับแบบไม่มีความสุขก็ไม่ใช่คนที่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับอย่างมีความสุข ถ้าอันไหนที่รับแล้วไม่มีความสุขก็ไม่ต้องรับมาค่ะ สิ่งไหนให้แล้วตัวเราเองเราจะรู้สึกว่าเราไม่มีความสุขเมื่อให้เขาไป เราก็ไม่ต้องให้ค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะทำให้เราเป็นอัตโนมัติในเรื่องของการให้การรับอัตโนมัติในชีวิตเรา และชีวิตเราก็จะมีคุณค่ามีความสุขชีวิตนี้น่าอยู่สดชื่นสดใสมากขึ้นนะคะ Dr.Darling อยากให้เพื่อนๆมีความสุขกันทุกคน หลายคนเครียด หลายคนไม่มีความสุข แม้กระทั่งรับโทรศัพท์ก็รู้เลยค่ะว่าเป็นคนที่พูดแล้วไม่มีความสุข ขนาดไม่ทันได้เห็นหน้าเห็นตาก็รู้ว่าไม่มีความสุข ในขณะเดียวกันอีกสายหนึ่งโทรมา พอรับสายรู้เลยค่ะว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีความสุขมาก เขาก็สัมผัสได้เราก็สัมผัสได้ ทั้งน้ำเสียงนะคะ แม้กระทั่งการกระทำที่คนอื่นได้พบได้เห็นเราก็มีความสุขมาออกกล้องเจอเพื่อนๆ Dr.Darling ก็มีความสุขค่ะ แล้วเรามีความสุขและช่วยกันให้โลกนี้มีความสุขเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ รักทุกคนนะคะ